สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mindset ติดจรวด วันนี้เป็นตอนพิเศษ เราอยากชวนคุณผู้หญิงทุกคนมานั่งฟังบทสนทนาเบาๆ ว่าด้วยเรื่องของความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ คลิปนี้จึงอยากให้คุณได้ฟังเสียงบรรยายผ่านเสียงผู้หญิงโดยตรง ที่จะช่วยสื่อสารเนื้อหานี้ได้อย่างอบอุ่นและตรงใจยิ่งขึ้น พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ 1. อ่อนโยนได้แต่ต้องไม่ยอมให้ใครลดคุณค่าตัวคุณเอง คุณเคยยอมเพราะไม่อยากขัดใจใครไหม หรือทันทีที่ปิดประตูกลับมาบ้าน ใจมันลอยไปเหมือนทำกระเป๋าสตางค์หล่นที่ไหนสักแห่ง ความรู้สึกนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เพราะมันคือสัญญาณเตือนว่า คุณเพิ่งยกคุณค่าบางส่วนของตัวเองไปแลกกับความสงบระยะสั้น ทำไมการยอมจึงกัดกร่อนความรู้สึกได้เร็วเหลือเกิน เหตุเริ่มต้นอยู่ที่วงจรสมองที่เรียกว่าความกลัวการถูกปฏิเสธ พอคนตรงหน้าเริ่มตีสีหน้าหรือถอนหายใจเบาๆ อะมิกดาลาศูนย์เตือนภัยของสมอง เลยสั่งให้เราหลีกเลี่ยงภัยทางอารมณ์ทันที เราเลยตอบตกลง ก่อนที่จะคิดว่ามันขัดกับกำลังและเวลาอยู่หรือเปล่า เสี้ยววินาทีนั้นสมองปล่อยสารกระตุ้นความรู้สึกมากพอทำให้รู้สึกโล่งอกเหมือนปิดไฟเตาแก๊สสำเร็จ แต่รางวัลนี้อยู่สั้นมาก เมื่อกลับมานั่งเงียบๆ สารกระตุ้นความรู้สึกในสมองจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะเราเพิ่งมองข้ามคุณค่าของตัวเองไป กลายเป็นความรู้สึกหนักใจที่สะสมอยู่ทุกครั้งที่ยอมทั้งที่ไม่เต็มใจ เหตุถัดมาคือกฎความคาดหวัง ฝ่ายที่เคยได้ในสิ่งที่คาดหวังเพราะเราเป็นคนโอนอ่อน จะตีความว่านั่นคือมาตรฐานใหม่ ทุกครั้งที่พวกเขาขอจึงยกระดับเงื่อนไขขึ้นทีละนิด เพื่อทดสอบว่าจะยังได้อยู่ไหม ถ้าเรายังตอบตกลง วงจรนี้จะถูกเสริมแรงขึ้น เหมือนสุนัขที่โดยกดดันเพื่อหวังว่าจะได้ขนม ผลก็คือคำขอร้องจากคนรอบข้างก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พื้นที่หายใจของเราหดลงตามสัดส่วน จุดนี้เองที่ความอ่อนโยนกลายเป็นข้ออ้างให้ใครบางคนได้ใช้ประโยชน์ ผลกระทบระยะกลางเริ่มสะท้อนผ่านร่างกาย นอนไม่หลับ ปวดบ่าเรื้อรัง สมองพร่ามัวเพราะต้องการจะต่อสู้กับมัน และเมื่อสมองอยู่ในโหมดที่พร้อมจะหนี มันจะปิดประตูความคิดสร้างสรรค์ เพื่อทุ่มพลังไปยังการเอาตัวรอด ทำให้ผลงานจึง drop ลง ความมั่นใจก็ตามลงเหว ทุกครั้งที่คุณชะงักมักจะพูดคำว่าไม่ สมองจะเอาก้อนประสบการณ์ในด้านลบเหล่านี้มาปะติดปะต่อ และสรุปได้ว่า เธอก็แค่คนที่พูดไม่เป็นทำให้เธอต้องยอมอย่างเงียบๆต่อไป ลองมองให้ลึกขึ้น คุณอาจค้นพบว่าการยอมบ่อยๆ มีรากมาจากประสบการณ์ในอดีต หลายคนเติบโตมากับประโยคที่ว่าเป็นเด็กดีต้องไม่เถียง หรือยิ้มไว้เดี๋ยวก็ผ่านไปเอง คำสอนเหล่านี้ไม่ได้ผิดถ้ามีกรอบ แต่เมื่อขาดเงื่อนไขเรื่องขอบเขตมันแปรรูปเป็นคำพูดของจิตใต้สำนึก ที่สั่งว่า เมื่อมีความขัดแย้งที่ต้องแลกความต้องการของตัวเอง กับการที่ต้องเสียความสงบของเราเองอยู่เสมอ ผลที่ตามมาคือ ในวัยทำงานถ้าเราใช้คำพูดของเด็กดี ไปต่อรองในโลกของผู้ใหญ่ ที่ใครๆก็จะต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นอันดับแรก อาจเกิดความเจ้าเล่ห์ในการสร้างแรงจูงใจ จนมักทำให้เราถูกเอาเปรียบอยู่เสมอ แล้วจะเราหยุดวงจรนี้อย่างไร เริ่มจากต้องยอมรับว่าทุกการเลือกมีต้นทุน ถ้าเรายอมเพื่อความสงบตอนนี้ คุณกำลังกู้ยืมพลังงานในอนาคตพร้อมดอกเบี้ยก้อนโตออกไป เพราะถ้าไม่ยอม คุณอาจต้องจ่ายความอึดอัดเล็กๆต่อหน้าคู่สนทนาได้ แต่โบนัสที่ได้ ก็แค่เวลานอนกับความมั่นใจที่ได้กลับคืนมาในทุกค่ำคืน เมื่อเห็นสมการเหตุและผลชัดเจนขึ้น สมองส่วนหน้าจะเริ่มเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ ช่วยเราเลือกถ้อยคำหรือปฏิเสธอย่างสร้างสรรค์ เช่นขอบคุณที่นึกถึงนะ แต่ช่วงนี้ตารางแน่นจริงๆ ถ้าเลื่อนได้สัปดาห์หน้าฉันยินดีจะช่วยเต็มที่ค่ะ ฟังดีๆประโยคนี้ถึงมี3ขั้น ขั้นแรกคือขอบคุณสะท้อนถึงความรู้สึกอ่อนโยน ขั้นที่2คือขอบเขต และขั้นที่3คือข้อเสนอกับทางเลือก เพื่อช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีแบบที่ไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีของตัวเองออกไป เหตุที่คำปฏิเสธสุภาพเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ เพราะมันปรับสมดุลอำนาจให้กลับมาที่กึ่งกลาง ฝ่ายตรงข้ามได้รับข้อมูลใหม่ที่ว่าเวลากับแรงของคุณนั้นมีต้นทุน เขาจะปรับพฤติกรรมขอร้องให้สอดคล้องกับข้อจำกัดให้มากขึ้น ถ้าใครยังฝืนกดดันอยู่ นั่นคือสัญญาณชัดว่าความสัมพันธ์นั้น อาศัยเฉพาะความสามารถของตัวคุณเพียงอย่างเดียว การเว้นระยะห่างจึงกลายเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพจิตในตัวคุณเอง ตัวอย่างชัดที่สุดที่มาจากนักแสดงหรือนักดนตรี ที่เคยวูบกลางเวที เพราะไม่เคยลดรับงาน ไม่กล้าปฏิเสธ แพทย์ลงความเห็นว่าเกิดภาวะเครียดสะสมทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง เธอต้องพักยาวถึงจะกลับมาได้ เหตุการณ์นี้สะท้อนตรงที่ว่า การไม่กล้าวางขอบเขตอาจทำให้ร่างกายต้องสั่งปิดสวิตช์ตัวเองแบบอัตโนมัติ ผลที่ซ่อนอยู่คือจากหลังหายดี เธอกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมเพราะเธอได้เรียนรู้ ทำการจัดตารางงานใหม่ จำกัดคิวโชว์ เลือกรับงานที่สอดคล้องกับความสามารถด้วยร่างกายที่พร้อม พร้อมด้วยสุขภาพจิตที่ดีของตัวเราเองเป็นพอ รายได้ต่อโปรเจกต์งานจะสูงขึ้น เพราะได้คุณภาพงานที่ดีขึ้น แม้จำนวนงานจะลดลง แต่นี่คือหลักฐานว่า เมื่อขอบเขตชัดคุณค่าในสายตาคนอื่นก็จะดีตามด้วย ที่จริง ความอ่อนโยนกับความกล้าปฏิเสธเปรียบเสมือนเหรียญที่อยู่ด้วยกันแต่มีสองด้าน ถ้าในวันนี้เราไม่มีความอ่อนโยน ก็จะไม่มีอะไรมาทำร้ายความสัมพันธ์เราได้ แต่ถ้าไม่มีความกล้าคำว่าได้สิจะกลายเป็นดาบสะท้อนกลับมาแทงตัวคุณเอง การยอมรับเหรียญสองด้านพร้อมกัน จึงทำให้เราเป็นคนดีได้ โดยที่มันจะไม่ลดคุณค่าที่มีในตัวคุณเลย ลองซ้อมเล็กๆตั้งแต่วันนี้ เลือกสถานการณ์ความเสี่ยงที่ต่ำ เช่นเมื่อถ้าเพื่อนคุณชวนกินข้าวแต่เป็นร้านที่คุณไม่ชอบ ลองตอบว่าวันนี้อยากกินอะไรเบาๆขอเลือกร้านนี้ได้ไหม ถัดมา อาจเป็นเจ้านายเสนองานให้ทำทั้งที่มันเกินกำลังของเราในตอนนี้ ลองพูดกลับไปว่า งานนี้น่าสนใจมากค่ะแต่ตอนนี้ฉันมีงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่3งาน ถ้าจะรับเพิ่มตอนนี้ ต้องเลื่อนเร่งด่วนงานหนึ่งออกไปเจ้านายจะโอเคไหม ยิ่งซ้อม สมองจะยิ่งเชื่อมโยงว่าการยืนหยัดไม่ใช่ภัย ผลที่คุณจะได้คือความมั่นใจใหม่ เราจะเคารพและรักคุณค่าของตัวเรากันมากขึ้น สุขภาพทั้งกายและทั้งใจของคุณจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เพราะสุดท้าย คุณค่าตัวเองไม่มีใครมอบให้นอกจากคุณเป็นคนกำหนด และประกาศมันออกมาชัดๆว่า อ่อนโยนได้แต่ต้องไม่ยอมให้ใครลดคุณค่าในตัวเอง เพื่อที่ทุกครั้งที่หลับตา คุณจะรู้ว่าความสงบในใจวันนี้ ไม่ได้ซื้อมาด้วยการหักหลังตัวเอง แต่เป็นความสงบที่ฝังลึกของจิตใจที่แข็งแรงพอ จนทำให้คุณยืนขึ้นได้แม้วันที่โลกกดดันที่สุด 2. ผู้หญิงที่ใจดีไม่ได้แปลว่าให้ใครมาทำร้ายเราได้ คุณเคยสังเกตไหมว่าคำว่าใจดีมักถูกเอาไปผูกกับภาพของผู้หญิงที่ยอมทำได้ทุกอย่าง ทั้งที่จริงๆแล้วความใจดีคือการเลือกจะมอบพลังงานบวกให้โลก ไม่ใช่บัตรผ่านประตูให้ใครเข้ามาฉวยโอกาสได้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเลิกสับสน ระหว่างการเป็นคนมีเมตตากับการเป็นแค่พรมเช็ดเท้า ถ้าคุณไม่อยากเป็นแค่คนแบกรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง คุณต้องเริ่มจากการสร้างรั้วให้ตัวเอง เพราะไม่มีสวนดอกไม้ไหนงดงามได้ถ้ามันไร้รั้วกั้นคนถอนกลีบเล่น ลองตั้งใจฟังเสียงเล็กๆในใจทุกครั้งที่มีใครขอให้คุณทำโน่นทำนี่ ถ้าเสียงนั้นถอนหายใจลึกๆก่อนบอกว่า ก็ได้ ให้รู้ไว้เลยว่า คุณเพิ่งแลกความสุขของตัวเองให้กับความสุขสบายของคนอื่นไปอีกหนึ่งครั้ง มันอาจดูไม่ใหญ่โตแต่ทุกครั้งที่คุณยอมในสิ่งที่ทำให้ตัวเองอึดอัด สมองจะลงบันทึกว่า ความรู้สึกของฉันมันไม่สำคัญ และคนรอบข้างจะจำไว้ว่า เธอจะไม่ยอมปฏิเสธใคร ระบบนี้ร้ายกว่าที่คิด เพราะมันค่อยๆกัดกร่อนความเชื่อมั่นโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผลลัพธ์ในใจคือ ถ้าวันหนึ่งเมื่อคุณมองกระจก แล้วสงสัยว่าคนที่ยิ้มกลับมาตรงหน้านั้นมีค่าจริงๆอยู่หรือเปล่า ในทางจิตวิทยามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การเสริมแรงทางลบ คนที่ได้ผลประโยชน์จะพยายามแอบเพิ่มแรงกดดันทีละนิด เพราะพวกเขาคิดว่าเคยสำเร็จด้วยวิธีนี้มาแล้ว เมื่อคุณได้รับโทรศัพท์นอกเวลางานเป็นครั้งแรก แล้วมันก็มักจะมีครั้งต่อไปตามมาอยู่เสมอ เขาจะกล้าส่งข้อความเรื่องงานถึงคุณในตอนดึก และถ้าคุณยังตอบข้อความกลับแล้วคุณกลับบอกเขาไปว่าทำได้ มันจะยิ่งทำให้คุณค่าในคุณถูกด้อยค่าลงเรื่อยๆ สัญญาณแรกของความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลมักไม่ใช่ฉากใหญ่โต แต่มันคือคำขอร้องเล็กๆที่ถูกป้อนให้ทุกวัน และขอร้องซ้ำๆจนกลายเป็นเรื่องปกติ ตรงกันข้าม การตั้งขอบเขตไม่ได้ทำให้คุณดูใจร้าย แต่มันกลับได้ประกาศให้ทุกคนชัดไว้ว่า ฉันได้เห็นคุณค่าทั้งของตัวเองและของตัวคุณแล้ว เพราะเมื่อทรัพยากรชัดเจน ทุกฝ่ายจะบริหารเวลา และหน้าที่ของกันและกันอย่างน่าเคารพ อย่าลืมว่ามูลค่าในโลกธุรกิจเกิดจากของจำกัดที่มีคุณภาพ คนก็เช่นกัน เมื่อคุณบอกได้ว่าตัวเองทำอะไรได้ และทำอะไรไม่ได้ คุณกำลังสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองว่ากำลังของฉันมีขีดจำกัดแต่ได้มาตรฐาน ใครจะใช้ต้องใช้ให้คุ้ม วิธีฝึกเริ่มง่ายๆ ให้คุณจำสูตร3ขั้นไว้ในหัว ขอบคุณ ขอบเขต และทางเลือก เช่นเมื่อมีเพื่อนชวนให้ช่วยงานเสริมทั้งที่คุณยังเหนื่อยล้า ให้ตอบว่า ขอบคุณที่ไว้วางใจนะแต่สุดสัปดาห์นี้ฉันต้องพักจริงๆ ถ้าเลื่อนไปอาทิตย์หน้าได้ฉันยินดีช่วยเต็มที่แน่นอน ประโยคนี้ทำหน้าที่ครบสมบูรณ์ ทั้งแสดงน้ำใจ บอกขอบเขตที่ชัดเจน เปิดพื้นที่ให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นทำได้โดยการพบปะ และพูดคุยให้มากขึ้น สมองคุณจะเรียนรู้ว่าการปฏิเสธแบบสุภาพไม่ใช่ภัยคุกคามใดๆ เมื่อฮอร์โมนเครียดลดลง ความสดใส ความสดชื่นในตัวคุณก็จะกลับมา และนั่นยิ่งทำให้ความใจดีของคุณ มีประกายและไม่หม่นหมองจากการที่ต้องฝืนอยู่เสมอ บางคนกลัวว่าถ้าตั้งขอบเขตแล้วจะเสียคนรอบข้างไป จริงอยู่คุณอาจเสีย แต่ส่วนใหญ่ที่เสียไปคือคนที่เคยชินกับการได้มากกว่าเสีย การโบกมือลาคือการล้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาใหม่ เมื่อพื้นที่ว่างขึ้นคุณจะดึงดูดแต่คนที่ช่วยเหลือคุณบนพื้นฐานของความเคารพนับถือ มากกว่าผลประโยชน์ นี่คือกฎของแรงดึงดูดตามธรรมชาติ คุณค่าที่ประกาศชัดจะเรียกคนที่มีคุณภาพเข้ามาหาคุณเอง อย่าลืมว่าความใจดีและการไม่มีคุณค่า มันมักจะวางอยู่บนบรรทัดฐานของคนให้อยู่เสมอ ความใจดีจึงต้องร่วมมือกับขอบเขตเหมือนช้อนกับส้อม มีแค่ช้อนอาจตักซุปได้แต่ตัดสเต็กได้ไม่ขาด ถ้ามีแค่ส้อมก็ไม่สามารถตักน้ำซุปได้เหมือนกัน คุณต้องถือทั้งคู่ เพื่อให้ได้ทานอาหารชีวิตจานใหญ่ๆให้ตัวเองและคนที่คุณแคร์ วันนี้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าการพูดคำว่าไม่เหมือนมีภูเขาลูกใหญ่มาวางอยู่ตรงหน้า ให้เริ่มจากก้าวที่เล็กที่สุด โดยให้ประกาศชัดว่านี้คือเวลาพักกลางวัน แล้วปิดแจ้งเตือนงาน1 ชั่วโมงเต็ม หรือส่งอีเมลกลับว่าฉันได้รับแล้วจะจัดการพรุ่งนี้เช้า แล้วสังเกตร่างกายของคุณจะพบว่า หัวใจเต้นเป็นจังหวะขึ้นมีความมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นั่นเพราะร่างกายกำลังขอบคุณคุณ ที่เอาเขาออกจากโหมดของการวิ่งหนีเป็นครั้งแรกในรอบวัน จำไว้ว่าการหยุดให้คนอื่นไม่ให้มาทำร้ายคุณไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือหน้าที่ของคุณมีต่ออนาคตของตัวคุณเอง ใจดีต่อโลกเท่าที่ไหว แต่ต้องใจเด็ดเดี่ยวพอที่จะปกป้องขอบเขตของเราไว้ด้วย เพราะโลกต้องการผู้หญิงที่เปล่งประกายจากภายใน ไม่ใช่คนที่หัวใจช้ำแล้วยังฝืนยิ้ม คุณเองก็สมควรได้รับโลกแบบนั้นด้วยเช่นกัน 3. เริ่มต้นจากอ่อนโยนกับตัวเองก่อนจะให้ใครมารักเราได้จริง คุณเคยหยุดนิ่ง หลับตา แล้วถามตัวเองไหมว่าฉันดูแลใจตัวเองดีพอแล้วหรือยัง หลายคนตอบยังเพราะเราใช้เวลาทั้งวันทั้งคืน ทุ่มเททั้งหมดไปกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเราเลย มือที่ยื่นออกไปกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัว จนลืมสังเกตว่ายังเหลืออะไรอยู่ในมือบ้างไหม เมื่อภาชนะชีวิตร้าวเพราะแรงดันจากภายนอก เรากลับต่อว่าตัวเองอยู่เสมอว่ายังไม่ดีพอ แทนที่จะมองว่าเป็นแค่ภาชนะชีวิตที่เริ่มร้าว มันร้องขอให้เราหยุดซ่อม ความจริงเชื่อมโยงง่ายกว่าที่คิด เพราะเราถูกปลูกฝังว่าความเมตตาคือความดี และความดีต้องมาก่อนตัวเอง เราจึงชอบสลับลำดับความสำคัญใหม่ จบลงตรงที่เราต้องกลับมารักษาแผลใจตัวเอง ผลที่เกิดคือสารคอร์ติซอลสารฮอร์โมนความเครียดในกระแสเลือด จะค่อยๆสะสมความรู้สึกทางอารมณ์ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับรถยนต์ที่ทำงานหนักเกินไป แรกๆยังแล่นไปต่อได้ แต่เมื่อผ่านไประยะหนึ่ง ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเครื่องยนต์ชีวิตมีการฟ้องไฟเตือนขึ้นเช่น นอนไม่หลับ ไม่มีแรงตื่น แต่ก็ยังฝืนเพราะเชื่อว่าคนดีต้องสู้ต่อ ร่างกายดึงเบรกมือเองด้วยอาการล้าเรื้อรังหรือเกิดภาวะซึมเศร้า นี่คือเหตุที่เราเป็นคนใจดีมากเกินไป สุดท้าย บางคนแอบร้องไห้ตามมุมห้องเพราะไม่รู้จะช่วยตัวเองยังไง ลองมาเทียบกับคนดังที่พลิกชีวิตด้วยหลักการที่ต้องรักตัวเองก่อนแล้วโลกจะรักตอบ อาริอานา ฮัฟฟิงตันนักเขียนชื่อดัง เคยทรุดกลางออฟฟิศจากการทุ่มเทงานมากเกินไป เธอเล่าว่า ช่วงนั้นมีคนเข้ามาเสนองานให้เธอมากมาย ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงมากในตอนนั้น จนวันหนึ่ง วันที่เธอได้ล้มฟุบลง เธอคิดได้ว่าวิธีคิดนี้มันบั่นทอนจิตใจคนแบบเงียบๆ เธอจึงตั้งกฎทองใหม่ เพื่อดูแลพลังงานของชีวิตก่อนยอดวิว ผลที่ตามมาคือ หนังสือตรายูและธุรกิจด้านสุขภาพของเธอขยายออกไปทั่วโลก พลังงานที่เกิดจากการพักอย่างมีคุณภาพ กลับทำให้เธอเกิดไอเดียที่ดีกว่าเดิม นี่คือตัวอย่างที่พูดตรงกับคำว่า การอ่อนโยนกับใจตัวเองไม่ใช่เป็นความขี้เกียจในใจคุณ แต่คือเครื่องขยายศักยภาพในระยะยาว ในโลกของกีฬาไซมอนไบลนักยิมนาสติกผู้ที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมาหลายสมัย ได้ออกจากการแข่งขันกลางคัน เพื่อรักษาสุขภาพจิตใจของตนเอง เธอตั้งหลักการไว้เสมอว่า ความสำเร็จระดับโลกไม่มีค่าเลย ถ้าต้องแลกด้วยการสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของตัวเธอ เมื่อเธอยืนบนโพเดียมอีกครั้งหลังเข้ารับการบำบัด เสียงปรบมือดังยิ่งกว่าเดิมเพราะผู้ชมสัมผัสได้ว่า เธอเป็นแชมเปี้ยนต่อคนทั้งโลก ทั้งจากโลกภายนอกและโลกภายในของเธอ เหตุที่เธอกล้าถอยคือ เธอได้เห็นความจริงว่าการฝืนไปก็ทำให้มีแต่ผลเสียมากกว่า ผลคือเธอกลับมาพร้อมพลังใหม่ และเปลี่ยนภาพจำของวงการกีฬาไปตลอดกาลว่านักกีฬาคือคนไม่ใช่เครื่องจักร ถ้าคุณหวังให้ใครสักคนรักและเห็นค่าคุณ คุณต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน สมองมนุษย์จะเรียนรู้โดยผ่านการสังเกต ถ้าคุณยังไม่รักตัวเอง และถ้าคนอื่นยังสังเกตได้ว่าการไม่รักตัวเองของคุณเป็นพฤติกรรมที่คุณยอมรับได้ ในทางตรงกันข้าม หากคุณให้เกียรติเวลาตัวเอง พื้นที่ส่วนตัว และความรู้สึกตัวเองราวกับเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่า สังคมรอบข้างจะรับรู้ได้เองว่าคุณมีค่ามากพอ แล้วสะท้อนกลับมาด้วยการให้เกียรติคุณเช่นเดียวกัน มุมที่จะดูแลใจตัวเองไม่ได้ซับซ้อนอะไร ถ้าเริ่มจากการถามทุกเช้าวันนี้ฉันต้องการอะไร บางวันอาจเป็นแค่การเดินเล่นฟังเสียงลมฟังเสียงใบไม้ บางวันอาจเป็นเรื่องการงดเลื่อนโทรศัพท์จนกว่าจะกินข้าวเสร็จ การตอบสนองความต้องการเล็กๆอย่างต่อเนื่อง จะช่วยปลดล็อกสารโดพามีนสารกระตุ้นความรู้สึก เป็นสมองส่วนของความสงบ ทำให้หัวใจเตรียมพร้อมก่อนออกไปเผชิญโลกกว้าง สาเหตุที่ต้องทำซ้ำๆ เพราะสมองเราเชื่อเฉพาะสิ่งที่พบเห็นอยู่บ่อยๆ เมื่อเราค่อยๆดูแลตัวเองทีละนิดอย่างสม่ำเสมอ มันจะอัปเกรดความเชื่อพื้นฐานใหม่ว่า เรามีคุณค่าพอที่จะรักษาคุณค่าตัวเองไว้จากคนที่มีทีท่าว่าจะมาล้ำเส้นเรา เสียงเตือนภายในจะดังขึ้นเร็วกว่าเดิม เพื่อช่วยรักษาขอบเขตไว้โดยไม่ต้องใช้พลังต่อต้านมาก อย่ากลัวว่าการให้เวลากับตัวเองจะทำให้คนอื่นหายไป ถ้าใครจากไปตอนที่คุณเริ่มรักตัวเอง เขาอาจคือคนที่เคยอยู่ด้วยเงื่อนไขบางอย่างอยู่ฝ่ายเดียว การจากลาจึงเป็นการเคลียร์ทางให้คนที่อยากเดินข้างคุณได้เข้ามาหาบ้าง นักจิตวิทยาเรียกกระบวนการนี้ว่าการคัดกรองเชิงบวก คุณค่าในตัวเราชัดเจน ก็จะทำให้คนที่มีคุณภาพเดินเข้ามาหาเราเอง แค่จำหลักการง่ายๆ พลังที่ต้องดูแลใจตัวเองไม่ใช่ของเหลือจากเวลางานหรือเวลารับใช้คนอื่น มันต้องถูกกันเอาไว้ด้วย เหมือนเงินลงทุนก่อนเริ่มใช้จ่าย ถ้าอยากกระซิบบอกตัวเองทุกคืนว่าฉันเก่งจังวันนี้ ให้นึกถึงคำของมิเชลโอบามาที่ย้ำตลอดว่า ต้องใส่ตัวเองเข้าไว้ในตารางของเวลา เหมือนการนัดหมายสำคัญ ไม่อย่างนั้นตารางที่เหลือจะกลืนเราไปทั้งตัว ถึงตรงนี้แล้วหายใจลึกๆแล้วถามอีกครั้ง ฉันดูแลใจตัวเองดีพอหรือยัง ถ้ามีคำตอบว่าพอก็ยินดีด้วย คุณพร้อมที่จะกระจายพลังบวกให้โลกอย่างยั่งยืน แต่ถ้าคำตอบคือยัง อย่าเพิ่งต่อว่าตัวเอง แค่เริ่มสิ่งเล็กๆที่สุดที่ทำได้วันนี้ อาจเป็นการจดสิ่งที่รู้สึกขอบคุณก่อนนอนหนึ่งบรรทัด หรือดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่นก่อนหยิบมือถือ การกระทำเล็กๆจะค่อยๆสร้างต้นไม้แห่งความอ่อนโยนในใจคุณ วันใดที่รากแน่น คุณจะพบว่าความรักจากภายนอกจะไหลกลับมาโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตาม เพราะโลกมักจะสะท้อนสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามแกล้งเป็น การเริ่มต้นจากอ่อนโยนกับตัวเองไม่ใช่แค่มีคุณค่า แต่คือพื้นฐานของความรักแบบยั่งยืน ใครก็ตามที่เติมน้ำให้ตัวเองได้ทุกวันก็จะไม่หวั่นแม้ต้องเดินผ่านทะเลทราย และเมื่อถึงโอเอซิสจริงๆ เขาจะมีน้ำเหลือพอที่จะแบ่งให้คนข้างทางได้เดินต่อไปได้ นี่แค่ส่วนหนึ่งจากข้อคิดดีๆ จากหัวข้อความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ สุดท้าย ถ้าคลิปนี้มีคุณค่าในใจคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mindset ติดจรวดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันในทุกก้าวของความคิด ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ